เปียกไหม กินเปียกปะ เออ กินเปียกไหมลูก กินเปียกไหม เอาเปียกไหม เอาปะ กินไหม เอากินกิน อ่ะ อ่ะกิน เอา อืม กินเปียกปะ หนูจะกินเปียกปะ อืม อืมแต่เดี๋ยวพ่อไปเอาเปียกให้กินดีกว่าไหมกินปะกินเปียกปะ เอาไหม เอาปะ อืม ไปไหนละไปไหนละ